อุ้ยร้านนี้มี มีกางเต็นท์กับเขาด้วย มาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรบ้างอุ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนา สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อุ้ย รถสะเทือน เรากำลังจะไปตลาดนัดกันค่ะ ข้าวของในตู้เย็นเราหมดแล้วค่ะ ไม่มีเหลือเลยหลังจากกลับจากพักร้อน ไปกันค่ะวันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีทั้งหนาวทั้งเย็นแล้วก็เปียกแฉะฝนตกค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมแต่งตัวให้อุ่นนะคะ ใส่หมวกใส่ถุงมือใส่เสื้อกันฝนเสื้อกันหนาวผ้าพันคอทุกอย่างให้พร้อมเมื่อพร้อมกันแล้วก็พร้อมลุยไปกับเราด้วยกันค่ะ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ บรรยากาศมืดครึ้ม เราจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไปอีกประมาณ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนทีเดียวกันเลยค่ะ พูดแล้วก็คิดถึงบ้านเราเลยค่ะ แฟนบอกว่าอากาศแบบนี้ฉันจะเห็นขวดเห็นกระป๋องเห็นอะไรได้อย่างไรและเธอว่าอย่างนั้น แถมมีใบไม้มาปกคลุมซะอีก บอกก็ไม่เป็นไรเห็นเท่าที่เห็นได้เท่าที่ได้ ทุกครั้งที่วรุตาไปซื้อกับข้าวแฟนก็จะไปเก็บขวดรอค่ะ ช่วงระหว่างนั้นเขาก็เก็บขวดวรุตาก็ซื้อของเสร็จแล้ววรุตาก็จะให้แฟนมารับค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนก็ตก บรรยากาศหนาวเหน็บแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแฟนก็จะไปแล้ว วารุตาก็จะไปทางนี้ แฟนก็จะไปทางนี้ ไปกันค่ะ วันนี้วารุตาใส่มาสเกิดด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาว เวลาเราสูดอากาศเข้าไปแล้วมันทำให้ลมหายใจของเรามันเย็น เมื่อเย็นก็จะทำให้เราไม่ค่อยสบาย ก็เลยใส่ แมสเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ ไปกันค่ะ ไปจ่ายตลาดนัดกัน มาถึงแล้วค่ะ มุมนี้ไม่มี คนมาวางขายของบนพื้น ส่วนมุมนี้ คือเพิ่งมาแค่ร้านเดียวเองค่ะ ร้านดอกไม้เขาก็ มาตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ร้านดอกไม้ ส่วนร้านขายเสื้อผ้าเขามาตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือร้านอาหารเช้า วีร้านขายปลามาแล้วค่ะ นู่น นี่ ร้านขายอาหารเช้าของวารุตาค่ะ หัวหอมอันนี้ ห้ากิโลสามยูโรห้าสิบถูกนะคะเนี่ย มะเขือเทศนี่ขายยังไงคะเนี่ย มะเขือเทศถุงละหนึ่งยูโรค่ะ ไปกันต่อเลย มีอะไรให้วารุตานี่ แฮมเบอร์เกอร์ห้าสิบเซนต์นี่ค่ะ เดี๋ยวขอวารุตาดูนิดนึง อ๋อ เป็นแบบนี้ เอาไปอบ กินคู่กับขนมปังได้ วารุตาเอาไปสักหน่อยค่ะ ไปต่อไปต่อฝั่งนี้มีแต่ขนม อันนี้ก็เป็น สุกินี่ดอง อันนี้ก็เป็นเออ มะเขือม่วงดอง อันนี้ขนม Lebkuchen อันละหนึ่งยูโรห้าสิบ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ย่าสักหน่อยค่ะ หนึ่งยูโรห้าสิบ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มุสลี มีอาหารกระป๋อง มีขนม ขนมตัวนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นเอ่อมะหมี่แห้งนะคะ หนึ่งอันหนึ่งยูโรสามอันสองยูโรห้าสิบ เป็นนี่ค่ะ นี่ค่ะ ราเมง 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 ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกจันอันละหนึ่งยูโรนี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นขนมหมดเลย อันละหนึ่งยูโรห้าสิบ อันนี้ก็เป็นขนมน่ากินจังเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมอบของประเทศฮอลแลนด์เขานะคะ หน้าตาน่ารับประทานเชียวค่ะ ขนม อุ้ยนี่โยเกิร์ตแพ็คละสองยูโร นี่ค่ะสองยูโรวารุตาชอบกินเดี๋ยวเอาไปสักแพ็คหนึ่งค่ะ ขนมตัวนี้ยังมีอีกของชอบวารุตาเดี๋ยวเอาไปอันหนึ่งค่ะ อันนี้อัคทิเวียแพ็คใหญ่มากๆเลยนะคะรสผลไม้สองยูโรค่ะ วารุตาเอาตัวนี้ดีกว่า ฝั่งทางนี้ก็เป็นโยเกิร์ตทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพุดดิ้งค่ะ ส่วนตัวนี้ เป็นอาหารเช้าของแฟนสองอันหนึ่งยูโรห้าสิบ อันนี้ก็เป็นสองอันหนึ่งยูโรห้าสิบมีอะไรให้แฟนมาก อันนี้เป็น ตับบด อันละหนึ่งยูโรเดี๋ยวเอาไปให้แฟนสองอันค่ะ ส่วนตัวนี้สองอันหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ราคาจะติดอยู่ตามกล่องนะคะ ตัวนี้คืออะไร ซาเน่เลเบอร์วูดไม่เคยเห็นว่ามีซาเน่ด้วยวรุตาเจอตัวนี้สองอันหนึ่งยูโรก็เลยรีบจัดเลยค่ะ เป็นเนื้อครีมที่อร่อยมาก สิ่งที่วรุตาเจอนี่คือปลาสองอันหนึ่งยูโรห้าสิบสี่อันสองยูโรขอจัดไปแปดแพ็คเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะวรุตาชอบปลามากๆก็เลยค่ะ ก็เลยจัดเต็มไปเลยค่ะสิบหกแพ็คเลยค่ะ เพราะนานๆมาทีแล้วเราไปกินคู่กับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ปลาตัวเล็กๆนะคะ มาแล้วมาเลยค่ะไส้กรอกตัวนี้อันละสองยูโรก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวซื้อไปสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ชีสอันละหนึ่งยูโรห้าสิบเดี๋ยวซื้อไปให้แฟนสองอันค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอะไรราคาเท่าไหร่คะเนี่ย ความแตกต่างของชีส เป็นเซตเลยค่ะ ไม่รู้อันเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ คิสเกเซอันละหนึ่งยูโรห้าสิบ ส่วนตัวนี้หนึ่งยูโร เอาไปให้แฟนค่ะ อันนี้แพ็คละสองยูโรเป็นชีสให้แฟนค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่สำเร็จรูปอันละสองยูโรค่ะ อันนี้เป็นเนยนะคะวรุตาถามก็บอกว่าแต่เป็นเนยที่ยังไม่สำเร็จเอาบอก Kann man so schmiert mit so
Ja, Frühstück, da kannst du Brot rein.
อ่า so อ๋อเขาบอกว่าก็เป็นเหมือนกับเนยทั่วไป Aber wie Unterschied mit normal Käse mit normal Butter?
Sehr gut.
Aber diese besser.
Ja, besser.
ไส้กรอกตัวนี้นะคะ อันละหนึ่งยูโรห้าสิบเหมือนไส้กรอกบ้านเราค่ะ มุมฝั่งนี้มีชีสเดี๋ยวดูให้แฟนหน่อยค่ะ นี่เป็นชีสแข็งนะคะ อันละสองยูโร เดี๋ยวซื้อไปให้แฟนหน่อยค่ะ ของชอบของโปรดของสามีค่ะ อันนี้อันละหนึ่งยูโร ซื้อไปสักหน่อยค่ะ อันนี้ก็อันละหนึ่งยูโรค่ะ ซื้อของให้แฟนเยอะเลยค่ะ เพราะว่าอาหารเช้าเขาไม่มีแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้อันละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ขนมตัวนี้อันละหนึ่งยูโรห้าสิบน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ มีช็อกโกแลตมาเรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากทานอะไรรีบมาซื้อกันเลยนะคะ อุ้ยตัวนี้ตั้งแปดยูโร ไปค่ะฝนตก วรุตาซื้อของร้านแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศเป็นแบบนี้ผู้คนก็ การค้าขายก็ไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ ก็น่าเห็นใจ พ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ร้านนี้ก็กำลังจะติดตั้ง แต่ก็ดูท่าทางเหมือนจะรอว่าฝนจะ ตกอีกเยอะไหม ถ้าตกก็เยอะก็คงจะไม่ตั้ง เพราะว่ายังไงก็ไม่คุ้มค่ะ วรุตาขอแวะซื้อมะนาวก่อนค่ะ ช่วงนี้นะฝนมะนาวเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ กิโลละหนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ค่ะ ฝนตกค่ะ ผู้คนที่มาเดินก็น้อย พ่อค้าก็ยืนรอคนซื้อก็เป็นอะไรที่น่าน่าเศร้ามากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกันต่อเลย ไม่ว่าสภาพแบบไหนเราก็ยังต้องกินต้องอยู่ แต่อย่างไรก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ร้านนี้ เหมือนเขาจะ ถอดออกไม่ตั้งแล้วค่ะ บรรยากาศแบบนี้ ส่วนร้านนี้ก็กำลังจะตั้ง ร้านนี้ก็ก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผักแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอาหารเช้าให้แฟนอีกนิดนึง วันนี้ก็จะ กลับบ้านแล้ว บรรยากาศแบบนี้ผู้คนก็มาน้อย ข้าวของก็น้อย เหงา คนขายเหงาเลยค่ะงานนี้ ร้านนี้ก็ตั้งของเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูร้านนี้มีอะไรให้วารุตามั่ง อุ้ยมีสับปะรดด้วย มีแอปเปิ้ล มีอะไรเนาะ นี่ต้นหอมขายยังไงเอ่ย นี่ไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกละ สับปะรดลูกละหนึ่งยูโรค่ะ มะละกอลูกละสองยูโร โอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ลูกอย่างใหญ่เลย นี่ลูกวันนัดนะคะ กิโลละสี่ยูโรห้าสิบ ลูกพรุนกิโลละหนึ่งยูโรห้าสิบวารุตาซื้อลูกพรุนนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่คือลูกไอ ไอคักทุสลูกของตะบองเพชร สี่กิโลไอ้กล่องนี้นะคะราไอราคาสี่ยูโรค่ะ อันนี้หัวหอม แพ็คละหนึ่งยูโร อันนี้กิโลละหนึ่งยูโรสามสิบพริกหวานค่ะ อันนี้คือต้นหอมนะคะสามอันหนึ่งยูโรค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเขา ของชอบวารุตาขอซื้อก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะของชอบ วารุตาวางของไว้ที่ร้านขาประจำ เดี๋ยวจะไปดูอาหารเช้าให้แฟนนิดนึงค่ะ จะได้เดินซื้อแบบสะดวก เมื่อกี้ผักผลไม้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย อุ้ยเห็นฟักทองสีสวยจัง ไปค่ะ ร้านนี้เขามีอะไรเนาะ มีสับปะรด มีพริกวารุตาไม่ค่อยได้ซื้อร้านนี้ สักเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ไอ้พวกเนี้ย ร้านนี้เขาจะขายถูกค่ะ ของพวกนี้ อ๋อ นี่กำละ นี่กำละหนึ่งยูโรค่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง จะดูนี่ อ๋อ เขาขายยังไงนะ ผักชีมัดละหนึ่งยูโร อันนี้กะหล่ำหัวละหนึ่งยูโรค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ไปดูอาหารเช้าให้แฟนอีกรอบหนึ่ง ฝนเริ่มหยุดแล้วค่ะ บรรยากาศดูนะคะ ข้างบนใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มร่วงหล่น บรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในประเทศเยอรมันค่ะ ลูกอินทผลัม โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ร้านอาหารเช้า อ๋อ นู่นค่ะ ฝนหยุดตกแต่อากาศยังเปียกแฉะแต่ก็โอเคค่ะ ร้านขายดอกไม้ สดชื่นกันเลยทีเดียว เข้ามุมนี้ค่ะ ก็จะมีซาลามี่กล่องละสองยูโรค่ะ กล่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกสารพัดชนิดเลยค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นตู้ใส่อาหารเช้าทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งนี้อันละหนึ่งยูโร อันนี้อันละหนึ่งยูโรสอง สามอันสองยูโร ฝั่งนี้สองอันหนึ่งยูโรค่ะ ขอเลือกให้แฟนก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตับบดนะคะ อันละหนึ่งยูโร ส่วนตัวนี้ก็เป็นเนื้อไก่เป็นอะไรอันละหนึ่งยูโร ของวารุตาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปจ่ายตังค์กัน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นขนมทั้งหมดเลยนะคะ อันละหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรห้าสิบ แล้วแต่เลือกจะ อุ้ยนี่ ขนมตัวนี้แม่ย่าก็ชอบค่ะ ซิงเกิล กระป๋องละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ เดินต่อเลยค่ะ ฝนหยุดตก ก็น่าเดินหน่อยหนึ่ง แล้วก็วารุตาไม่ต้องถือของหนักด้วยค่ะ ฝากไว้ที่ ร้านขาประจำ เมื่อเราไปฝากแบบนั้นก็หมายความว่าเราก็จะต้องแบบ ช่วยเขาด้วยนะคะ ช่วยกันและกันค่ะ อุ้ยร้านนี้มี มีกางเต็นท์กับเขาด้วย มาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรบ้าง อุ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนา อุ้ยมีผงซักฟอกขายยังไงเนี่ย สิบยูโร อุ้ยน่าสนใจ น่าสนใจมาก วารุตาหนักแล้วค่ะวันนี้ มีแตงกวาดองอันละหนึ่งยูโร นี่คือใบอะไรอะ อุ้ย ไม่รู้ใบอะไร น่าจะเป็นใบโหระพาแพ็คละสองยูโร นี่เป็นมะหมี่แห้งนะคะ ห้าแพ็คขายยังไงไม่รู้ค่ะ มีขนม มีโอเรโอ อ๋อ นี่วานัทก็ยังมีอยู่ค่ะ มีข้าวโพดด้วย เอาไว้คั่วไว้ทำป๊อปคอร์นได้หมดเลยค่ะ มีช็อกโกแลต มีกาแฟ มาดูมุมนี้ค่ะ เฮ้ย มีถั่วอันนี้ขายยังไงกัน อ๋อ ถั่วลิสง สี่อัน หนึ่งยูโร แล้วแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย สี่อัน หนึ่งยูโรค่ะ อันนี้เป็นเม็ดตาลตะวัน อันนี้เป็นขนมตัวนี้วรุตาซื้อไปแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนมเค้ก วันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ มีแต่น้ำยาซักผ้าอยากซื้อไปจังเลยค่ะ วรุตาซื้อน้ำยาซักผ้า อันนี้กระปุกละสิบยูโรค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะวันนี้ วรุตาขอซื้อพริกหวานหน่อยค่ะ กิโลละหนึ่งยูโรสามสิบนี้ค่ะ ล้นค่ะ ล้น ล้นแล้วก็หนักด้วยค่ะ เพราะว่าซื้อน้ำยาซักผ้าไป ไปกันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ
Und was noch ein paar Stunden dann? Vier.
ฟ้าเริ่มแจ่มแล้วค่ะ ความสว่างเริ่มเข้ามาทดแทนความมืดมิด เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย